สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมังกร ลัคนามังกร แล้วก็ราศีมังกร นะคะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปดูดวงกันนะคะ เดือนกันยายน 2566 ไปดูกันว่าเพื่อนๆชาวมังกรเนี่ย จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในเดือนกันยายนค่ะ คุณได้ไพ่9ถ้วยนะคะ ได้ไพ่ Hermit 8ถ้วย ไพ่ The Empress แล้วก็ 1ไม้เท้ามากับ3ถ้วยนะคะ ได้ไพ่อัศวินไม้ค่ะ 7เหรียญ แล้วก็เด็กเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ ได้ไพ่9ดาบ และก็ได้ไพ่4ดาบนะคะ ได้สำรับของเราได้ไพ่เดอะมูนค่ะ ค่ะเพื่อนๆชาวมังกร ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ดูจากสถานการณ์ของคุณเนี่ยในเดือนกันยายนเนี่ยบวกกับสถานการณ์ปัจจุบันของคุณเลยก็แล้วกันนะคะ ไปจนถึงเดือนกันยายน จริงๆต้องบอกว่าไพ่ใบนี้นะมันมีความคลุมเครือ ยังมีความเครียด และยังมี ความไม่ชัดเจนอะไรบางอย่างในชีวิตในหลายๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน แม้กระทั่งในเรื่องของความรัก ทุกอย่างอยู่ในสถานการณ์ของคำว่าคลุมเครือหมดเลยอะค่ะ มีความเครียดนะ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย เหมือนกับว่าปล่อยให้สถานการณ์เนี่ยมันผ่านไปโดยธรรมชาติของมันอ่ะคุณอาจจะบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว พอเช้าแล้วเนี่ย สถานการณ์มันก็ยังไม่ได้ดีขึ้น มันก็ยังคลี่คลายไม่ได้ แต่คุณเป็นคนที่ต้องบอกว่า ตั้งสติได้ มีสติจริงๆนะ คือไพ่ของคุณเนี่ยนิ่งสงบไม่รนราน ไม่ลนลานกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งๆที่ ในไพ่4ดาบ ในไพ่9ดาบเนี่ย ทั้งๆที่จริงๆตอนนี้คุณเจอสภาวะที่ มันเหมือนมันไปต่อไม่ได้ มันไม่มีทางออก แต่คุณยังมีสติมากๆที่ เหมือนกับบอกตัวเองว่ามันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแล้ว อาจจะเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้มาหลายๆครั้งแล้วก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ผ่านไปได้ ด้วยการที่คุณบอกกับตัวเองว่าเอานาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทุกอย่างในชีวิตต้องดีขึ้นนะคะคือในดีขึ้นทุกๆวัน เดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้น คุณอาจจะกำลังบอกกับตัวเองแบบนี้อยู่ ซึ่ง วิธีการคิดแบบนี้หรือสิ่งที่คุณคิดบวกนั้นมันก็พาชีวิตของคุณเนี่ยให้ผ่านพ้นรอดพ้นมาได้เสมอเชื่อว่าสถานการณ์ของคุณในตอนนี้มันเหมือนกับอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมมืดมืดแปดด้านไม่รู้ว่าจะหาแสงสว่างไม่รู้ว่าจะก้าวต่อไปยังไงมันเหมือนกับสถานการณ์ในชีวิตเนี่ยมันถึงจุดหนึ่งที่มัน ต้องอยู่ตรงที่เดิมแล้วก็ ไม่สามารถที่จะ บอกกับตัวเองได้ว่าจะไปต่อยังไงเนี่ย ก็ต้องมองว่าทั้งเรื่องการงานการเงินบางสิ่งบางอย่างทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณเนี่ยดูเหมือนกับว่าคุณต้อง ช่วงนี้ต้องซีโรราบเลยนะคือเหมือนกับว่ายอมไม่รู้จะไปต่อยังไงก็ปล่อยให้มันผ่านไปเรื่อยๆอยู่ตรงจุดนี้อะไรจะเกิดก็เกิดคุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าอะไรจะเกิดก็เกิดเพราะว่าในไพ่เก้าถ้วยถ้าเป็นสำรับอื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะดูเหมือนมันโอเคนะแต่ถ้าเป็นในสำรับเนี้ย คือจริงๆในไพ่เก้าถ้วยเนี่ยคือจริงๆความหมายเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่พอเก้าถ้วยเนี่ยมันขึ้นมากับ4ดาบ9ดาบและเดอะโมเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่ สร้างความสุข ให้กับคนในครอบครัวให้กับคนรอบตัวให้กับคนในบ้าน หรืออาจจะในหน้าที่การงานก็ต้องให้กับองค์กรให้กับลูกน้องเป็นคนที่ต้องแบกรับทุกสิ่งอย่างเป็นคนที่ เหมือนกับว่า ทุกๆคนเนี่ยก็ คืออยู่ในสถานะของความเป็นผู้นำอย่างนี้ดีกว่าเนาะของความเป็นผู้นำจะสุขหรือทุกข์เนี่ยครอบครัวถ้าเป็นในเรื่องของครอบครัวเนี่ยจะสุขหรือทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนด เพราะฉะนั้นคุณต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นๆหรือคนในครอบครัวของคุณเนี่ยมีความสุข ที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เชื่อว่าที่ผ่านมาของคุณนั้นนะคะคุณเคยประสบความสำเร็จคุณเคยไปอยู่ในจุดที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ จุดที่แบบมีความสุข เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับครอบครัวเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับองค์กรได้ทุกๆคนในองค์กรนั้นหรือในครอบครัวของคุณนั้นนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวของคุณมากๆเลย บ่งบอกว่าคุณนั้นเปรียบเสมือนครูบาอาจารย์เปรียบเสมือนคนที่มีความรู้มีความสามารถทุกคนเชื่อมั่นในตัวของคุณ มองว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่มีความสามารถนะคะประมาณนั้นเป็นแสงสว่างให้กับทุกๆคนเลยในช่วงจังหวะนี้ จริงๆแล้วไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้คุณเจอกับสถานการณ์ใดอยู่ มีเพียงแค่ตัวคุณเท่านั้นนะคะที่เหมือนกับว่า ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย จริงๆถ้าถามว่าโดยตัวของคุณเองเนี่ยคุณก็อยากจะหันหลังนะคุณไม่อยากจะเป็นคนคนนี้เลยที่จะ ต้องมารับผิดชอบต้องทำให้ครอบครัวหรือคนในบ้านหรือคนในองค์กรเนี่ยมาตั้งความหวังไว้กับคุณ คุณอยากจะปล่อยวางคุณอยากจะไปเป็นตัวของตัวเองคุณอยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยซ้ำไปแต่ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณก็ทำไม่ได้ใช่ไหมคะมันเป็นอะไรที่คุณต้องยอมรับกับโชคชะตาจริงๆนะในตอนนี้ อะค่ะ ที่ผ่านมาของคุณเนี่ยคุณบอกว่าอะคุณเคยประสบความสำเร็จคุณเคยมั่งคั่งคุณเคยทำให้ทุกคนมีความสุขแต่ตอนนี้ในไพ่หนึ่งไม้เท้าออกมาบอกว่าคุณจะต้องเริ่มต้นใหม่คุณจะต้องทำมันคุณต้องนำ ความสุขเหล่านั้นกลับมาให้ได้ถึงแม้ว่าบางครั้งก็คิดอยากจะยอมแพ้แต่ด้วยความที่ว่า ทุกๆคนก็คุณคือความหวังของทุกๆคนคือแสงสว่างของทุกๆคนเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกกดดันรู้สึกเหมือน ยังไงเดียอาจจะต้องพึ่งพานะคะพึ่งพาในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องกราบต้องไหว้ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะไม่ค่อยเชื่อมั่นหรืออาจจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองแต่ไม่ค่อยเชื่อมั่นในสิ่งที่ จะเป็นปาฏิหาริย์หรือที่เรากราบไหว้ที่เราบูชาอะไรประมาณนี้ตัวของคุณเองคุณอาจจะเชื่อมั่นในตัวของคุณเองมากกว่าที่คุณจะขอให้เกิดปาฏิหาริย์แต่เชื่อว่าในเดือนกันยายนนี้คุณอาจจะต้องกลับมาศรัทธานะคะแล้วก็ต้องเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าอาจจะไม่ใช่อีกครั้งหนึ่งอาจจะมองว่า จะต้องพึ่งพาสิ่งนี้แล้วคุณจะต้องสร้างความศรัทธาให้กับตัวเองนะคะเพราะมันเหมือนกับ ว่า มันไม่สามารถที่จะหาทางออกได้แต่ยังดีที่คุณมีสตินะคะมีสติเอาเป็นว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะต้องเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหางานเพิ่มหาธุรกิจเพิ่มอะไรก็ได้ที่คุณจะพอทำได้คุณก็จะลุยมันต่อไป อะไรที่มัน กังวลแล้วก็รู้สึกว่ามัน รู้สึกว่ามันทุกข์อะรู้สึกมันทุกข์แล้วก็หาทางออกไม่ได้เนี่ยก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วแต่คุณไม่บอกใครนะ คุณเป็นคนที่เก็บเงียบคุณเป็นคนที่ ไม่บอกสถานการณ์ในชีวิตของคุณเนี่ยให้คนอื่นได้รู้เลยแต่คุณก็ยังจะไปต่อได้ต่อให้ต้องเริ่มต้นใหม่ต่อให้ต้องเรียนรู้ใหม่ต่อให้ต้องทำอะไรใหม่ๆลงทุนอะไรใหม่ๆคุณก็ยอมนะคะคุณก็ยอมที่จะ เหมือนกับฝ่าฟันแล้วก็ฝ่าฟันปัญหานี้ ไปให้ได้ด้วยตัวของคุณเองอะไปดูกันต่อนะคะเพื่อนชาวมังกรถ้าอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกดูเหมือนในตอนนี้คุณก็เจอปัญหาหนักอยู่เหมือนกันนะเพราะบางครั้งมันไม่ใช่แค่ตัวของคุณคนเดียวไงคะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คุณเคยประสบความสำเร็จ แล้วมันเจอกับอุปสรรคขนาดนี้เนี่ย แล้วยิ่งคนอื่นไม่รู้เนี่ย มันก็ยากสำหรับคุณด้วยนะคะคือ ทุกคนเนี่ยเคยสุขยังไงเคยได้รับ การปฏิบัติอย่างกับคุณอย่างไรเนี่ยจากคุณยังไงเนี่ยคุณก็ยังเป็นคนที่ให้แบบนั้นอยู่เพราะฉะนั้นทุกคนจะไม่รู้ว่าคุณกำลังเจอสถานการณ์ใดอยู่นะคะ ถ้าอยากจะบอกอะไรในช่วงเดือนกันยายนคะ ได้ไพ่ Queen of Chalice นะคะ ราชินีถ้วย ได้ไพ่ The World มากับไพ่อัศวินเหรียญ ไพ่บางอันเนี่ยโชว์ไม่ได้นะคะ แล้วก็ได้ไพ่2เหรียญนะคะ2เหรียญมากับราชินีดาบ8เหรียญ ได้ไพ่พระนะคะ เพื่อนๆชาวมังกร ขอให้คุณได้รู้นะคะว่าถ้าคุณกลับมาศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางครั้งก่อนหน้านี้คุณเชื่อมั่นในตัวเองเนาะว่าเรา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากการลงมือทำเกิดจากการขยันเกิดจากการหาความรู้แต่บางครั้งเนี่ยบางทีถ้าคุณมาเจอในสถานการณ์ที่มืดมิดแบบนี้บางทีสถานการณ์นี้อาจจะบอกหรือเป็นบทเรียนอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะให้กับตัวคุณเฮ้ยคุณต้องกลับมาศรัทธาคุณต้องกลับมาขอร้องคุณต้องกลับมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่า คุณศรัทธา นะจริงๆ แค่ตรงนี้เองค่ะคุณศรัทธาครูบาอาจารย์ของคุณคุณรู้สึกว่า ใครคือครูบาอาจารย์ของคุณคุณทำอาชีพใดอยู่นะตอนนี้ คุณทำอาชีพอะไรอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณศรัทธาใคร ครูบาอาจารย์ของคุณเป็นใครผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณเป็นใคร ประมาณนั้นนะคะคนที่คุณเคารพศรัทธาในใจของคุณนะคือใครคุณลองหาให้เจอนะ แล้วคุณลองถ้า ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะไม่ใช่เป็นการดูหมิ่นนะแต่คุณอาจจะเมินเฉยคุณอาจจะเพิกเฉยคุณอาจจะไม่ได้แบบเรียกว่า ไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นแต่คุณก็ไม่ได้ศรัทธาหรือคุณก็อาจจะเฉยเฉยแต่ตอนนี้คุณต้องเรียกความศรัทธาของคุณเนี่ยกลับมาให้ได้อย่างเต็ม 100% เลยนะเพราะอะไรคะ มันเหมือนเป็นการแบบสารภาพมันเหมือนเป็นการที่ จักรวาลก็แล้วกันนะคะเรียกร้องให้คุณต้องกลับมา ศรัทธาและเชื่อมั่น ในครูบาอาจารย์ของคุณหน้าที่การงานของคุณที่คุณปฏิบัติอยู่ที่คุณทำอยู่เชื่อว่ามีครูบาอาจารย์ นะคะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธานั่นแหละคุณร้องขอคุณไปเคารพคุณไปกราบไหว้คุณไปขอพรนะ สิ่งปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณอะไรที่คุณดูเหมือนติดขัด เรื่องการเงินการทองใช่ไหม8เหรียญ2เหรียญมา จริงๆค่ะการเงินของคุณจะหมุนไปได้8เหรียญการเงินการทองคุณเนี่ยมันจะเข้ามาคุณจะดึงดูดการเงินการทองเข้ามาขอแค่คุณไปทำสิ่งเนี้ย บางทีมันใช่เหรอ แต่บางครั้งอะไรที่มืดมิดอยู่9ดาบตรงเนี้ย4ดาบตรงเนี้ย บางครั้งเนี่ยคุณก็ไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณอยู่ๆคุณเคยประสบความสำเร็จคุณเคยเจริญรุ่งเรืองอยู่ๆมันก็หยุดชะงักลงไป บางครั้งมันก็ไม่มีสาเหตุ คุณว่าจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ลองไปแก้ตรงนี้ดู ลองเรียกความศรัทธา ตัวเองกลับมา ลองเชื่อในสิ่งที่คุณไม่เคยเชื่อ แล้วความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณ นะ ไปไหว้นะ ไพ่ใบนี้ก็เหมือนไปไหว้ ไปไหว้นะคะ ไปไหว้ไปบูชา ลองดูนะคะ คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง คุณเป็นคนที่ เป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่คิดและตัดสินใจได้ด้วยตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะไม่เคยได้ให้ความศรัทธาหรือเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ของคุณ ก็เป็นไปได้เช่นกัน อันนี้ขออ่านแบบกลับมาอย่างนี้เลยนะ ขออ่านจากใบนี้ขึ้นมานะ การเงินการทองของคุณจะดีขึ้น ธุรกิจของคุณเนี่ยก็จะเริ่มนะคะ ที่จะมีเงินมีทองเข้ามา แค่คุณ เนี่ยลองลดความเชื่อมั่นในตัวของคุณเองลง แล้วก็ลองไปเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ของคุณบ้าง ไปกราบไปไหว้นะคะ การเงินของคุณจะเริ่มหมุนได้ อ่ะไพ่ The World ขึ้นมาทำไม กิจการการค้าการขายของคุณที่เคย ทำในออนไลน์ หรือเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือการเงินของคุณเนี่ยอาจจะมาจากออนไลน์อาจจะมาจากออนไลน์ ขายของออนไลน์ทำอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ ที่มันหยุดชะงักไปเนี่ยลูกค้าของคุณจะเริ่มกลับมาหาคุณ เริ่มกลับมาซื้อสินค้าคุณ เริ่มกลับมาอุดหนุนคุณ จริงๆนะคะ คุณไม่เชื่อคุณลองดูได้นะ อันนี้ไม่ได้บอกให้คุณไปเสียเงินเสียทองเลย แค่คุณต้องศรัทธาในครูบาอาจารย์ของคุณเท่านั้นเอง และในไพ่ ราชินีถ้วยนะคะ ครอบครัวของคุณ คนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ คนที่แบบ เหมือนกับคุณให้ความสุขกับทุกๆคนน่ะ คุณก็จะยังให้ความสุขกับพวกเขาเหล่านั้นได้ ไม่มีอะไรติดขัดเลย ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะ ไปดูกันนะคะ ถ้าอยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมอีกนะ อยากจะแนะนำหรืออยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติม มีอะไรอยากจะแนะนำคุณบ้าง เพื่อนๆชาวมังกร ได้ไพ่อัศวินเหรียญ มาเหมือนกันเลยอัศวินเหรียญและนี่ก็อัศวินเหรียญนะคะ6ไม้เท้า อุ้ยปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะ4ไม้เท้า Chariot ว้าว9เหรียญนะคะ เห็นไหม แค่สิ่งนี้และใต้สำรับของเรานะคะได้ไพ่ The Star มา The Moon แล้วก็ The Star มา King Cup นะคะมา The Moon แล้วก็มา The Star ดวงเปิดสว่างไสว ชีวิตลงตัว balance ทุกสิ่งอย่างเลยความอุดมสมบูรณ์ความสุข มันจะกลับคืนมาสู่คุณ แค่ตรงจุดนี้จุดเดียว อัศวินเหรียญคืออะไรคะ อัศวินเหรียญก็คือการใช้จ่ายของคุณ การเงินการทองของคุณเนี่ยจะกลับมา คุณจะมีเงินใช้ มีเงินจ่าย ภาระนะคะ ภาระของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณที่คุณ ในชีวิตประจำวันของคุณที่คุณรู้สึกว่ามันจะไปไม่รอด มันจะไม่ไหวแล้วอะเฮ้ย มันจะกลับมาไปต่อ และหน้าที่การงานของคุณเนี่ย ไพ่หกไม้เท้าออกมาบอกว่าประสบความสำเร็จ ใครที่มีปัญหาติดขัดกับเจ้านายนะคะ แค่คุณไปขอสิ่งเนี้ย คุณอาจจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานของคุณเจริญรุ่งเรือง ความรักความอบอุ่นในครอบครัวก็จะกลับคืนมา จริงๆ ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินการทองนะ เดี๋ยวจ่ายนู่นเดี๋ยวจ่ายนี่ถ้ามันสะดุดเนี่ย ครอบครัวเนี่ยมันก็จะสะดุดไปด้วย มีปัญหาไปด้วย ทำให้คนในครอบครัว ทำให้คนในบ้านเนี่ยไม่มีความสุข แต่พอคุณทุกสิ่งทุกอย่างมันลื่นไหลนะ ครอบครัวก็จะกลับมามีความสุข หน้าที่การงานทุกอย่างคือแฮปปี้หมด คุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนที่แบบลุย เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ย คุณจะกลับมาไปต่อกับชีวิตได้ ลุยต่อกับชีวิตได้ action active กับชีวิตได้ ไม่มีอะไรเกินความสามารถของคุณ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่คุณนะคะ ต้องกลับมาเชื่ออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ปาฏิหาริย์ที่คุณไม่เคยเชื่อ แต่คุณจะต้องกลับมาเชื่อและศรัทธา และ ผลที่คุณได้รับ แสงสว่าง แสงสว่าง การเงินการทองไหลมาเทมา จนคุณต้องรู้สึกว่า มันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆกับคุณนะ เพื่อนๆชาวมังกรจริงๆนะ เนี่ยค่ะ มันจะทำให้คุณมีมุมมอง มีทัศนคติ หรือมีแง่คิดอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำอยู่ คุณจะศรัทธากับสิ่งสิ่งนั้น คุณจะไม่ทำไปแบบที่คุณไม่เชื่อมั่นและศรัทธาน่ะ แต่คุณจะกลับมาศรัทธาในหน้าที่การงาน ศรัทธาในครูบาอาจารย์ ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มมากขึ้นเพราะท่านช่วยคุณได้ตื่นรู้และได้แบบเหมือนกับมีชีวิตที่สว่างไสวอีกครั้ง นี่แหละค่ะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่นะคะ เป็นไพ่พระพิฆเนศกันแล้วกันเนาะ แทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แทนคำพูดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ของคุณค่ะ ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ท่านอยากบอกอะไรกับคุณ Surrender ค่ะ ขอ3ใบนะคะ Inside Inside เว้ย แล้วก็ได้ไพ่ Surrender ท่านบอกว่าดีนะที่คุณเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีสติ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันบางทีเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ บางทีคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะยอมแพ้ แต่การที่คุณบอกว่าคุณยอมแพ้นั้นไม่ได้หมายความว่ายอมแพ้ตลอดไป แต่คุณสามารถที่จะยอมแพ้ในจังหวะนั้น เพื่อที่คุณจะเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ว่าคุณจะต้องมีสติแล้วก็ไปต่อกับชีวิตยังไงนะคะ การที่คุณเป็นคนแบบนี้เนี่ยนั่นเป็นสิ่งที่ดีแล้ว หลังจากนี้ คุณจะต้อง เหมือนกับว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณจะต้องหาข้อมูลในเชิงลึก คุณจะต้องเข้าใจ คุณจะต้องพัฒนาตัวเอง คุณจะต้องแบบเหมือนกับ คือเรียกว่าเรียกความศรัทธา เรียกความศรัทธาในตัวของคุณเนี่ย คุณต้องรู้อะไรบางอย่างที่ในเชิงลึกมากกว่านี้ด้วยนะ อันนี้ท่านสื่อสารมานอกจากตรงนี้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นครูบาอาจารย์ของคุณนั้นได้สื่อสารให้คุณรู้แล้ว คุณก็ควรรู้ในตรงนี้ด้วย แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่า เมื่อคุณ เข้าใจอะไรบางอย่าง ในสิ่งที่คุณเข้าใจไปแล้วเนี่ย เอาเป็นว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่ คุณจะได้พบกับความงดงามในชีวิตอีกครั้ง หวังว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ และการที่คุณมองข้ามหรือไม่ คือต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ศรัทธาในสิ่งที่ตัวของคุณเนี่ยทำนะคะ บางทีเนี่ย อาจจะมีความฮึกเหิมหรือมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปจนลืมที่จะ เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ของคุณประมาณนี้ น่าจะเป็นบทเรียนอะไรบางอย่างให้กับคุณ แต่ท่านก็สร้างปาฏิหาริย์ให้คุณนะ อันนี้ก็แล้วแต่ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการกราบไหว้ เป็นไพ่แห่งการแบบร้องขอ ให้ท่านเปิดทาง แสงสว่างให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณจะได้เจอกับปาฏิหาริย์และสิ่งที่สวยงามในชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆชาวมังกรก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดแปะไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ